เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมา นางสาวซีเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายการตลาด บริษัทไบโอครอสกรุ๊ปจำกัด ผู้ดำเนินธุรกิจด้านสุขภาพและความงามครบวงจร โดยมีแบรนด์ Slimming Plus สถาบันดูแลรูปร่างและผิวพรรณครบวงจร เป็นธุรกิจหลักในเครือข่ายของบริษัท เปิดเผยว่า จากปัจจุบันพฤติกรรมของคนไทยให้ความสำคัญกับเรื่องของความสวยความงามมากขึ้น ส่งผลให้ตลาดสถาบันความงาม มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม Slimming Plus ก็ยังสามารถสร้างรายได้สูงถึงร้อยละห้าสิบ ของรายได้ทั้งหมด ซึ่งเป็นสัญญาณและผลตอบรับที่ดีของลูกค้าที่ไว้วางใจ ในการให้บริการของ Slimming Plus โดยความเชี่ยวชาญทางด้านการดูแลรูปร่าง ลดน้ำหนัก กระชับสัดส่วน พร้อมเครื่องมือที่ทันสมัย และอุปกรณ์แนวใหม่จากยุโรป ที่ดูแลทั่วเรือนร่างและผิวพรรณได้ครบในแห่งเดียว ในปีนี้ทางบริษัทเน้นกลยุทธ์การขยายสาขาและเพิ่มฐานลูกค้าใหม่ โดยมีแผนยุทธศาสตร์ในการขยายสาขาไปตามแนวหัวเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศ โดยล่าสุดเปิด Slimming Plus สาขาที่ ยี่สิบหก ณ ศูนย์การค้า เซ็นทรัลเฟสติวัล ภูเก็ต ชั้น สี่ โดยใช้งบประมาณลงทุนถึง สิบ ล้านบาท เนื่องจากจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจอย่างมาก โดยประชากรมีรายได้เป็นอันดับหนึ่งของภาคใต้ มีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเป็นธุรกิจหลักของจังหวัด ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนจำนวนมาก และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญระดับโลก จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งไข่มุกอันดามัน จึงเป็นที่มาของการลงทุน การขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องของทุกภาคธุรกิจ และสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ที่จะรองรับความเจริญเติบโตนั่นเอง ทั้งยังมีแนวโน้มในการขยายตัวทางธุรกิจสูงขึ้น เราจึงมีความเชื่อมั่นว่า Slimming Plus จะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่จะช่วยเพิ่มความคึกคัก ให้กับตลาดความงามของจังหวัดภูเก็ตเป็นอย่างดี Slimming Plus ขยายอาณาจักรความงาม ส่งแบรนด์แอมบาสเดอร์สาวสวยหุ่นดีเพอร์เฟกต์อย่างเจนสุดาปานโตจากแก๊งนางฟ้า บุกตลาดความงามเมืองภูเก็ต โดยจัดโปรโมชั่นฉลองเปิดสาขาใหม่ ลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมยกทัพศิลปินและดารา อย่างออฟปองศักดิ์ บอนอัศนัย จ๊ะจ๋าพริมลดา มาร่วมแชร์เพื่อบอกต่อความสวย พร้อมขยายสาขาตามหัวเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศกว่า สามสิบ สาขา โดยมีการตั้งเป้ารายได้รวมกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปี